สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ พบกัน EP 6 นะครับเป็นการเลขดับนำเสนอเลขดับ 40 ชุด บนนะดับได้ทั้ง 6 ประตูนะครับ ระหว่างอาจารย์ศศิมาและอาจารย์ยอดธงนะครับ ก็แคปหน้าจอรับไปพิจารณาด้วยนะครับ ก็ นำผัง 120 ชุดมานะครับ มา ตัดให้เหลือน้อยลงไปนะครับ ก็นำจากเลขดับมาตัดนะขีดเดียวดับได้ท่านเดียว2ขีด ดับได้2ท่านนะครับ ส่วนระบายสีไว้เป็นชุดที่ไม่ ได้ถูกดับนะครับ เป็นประโยชน์สำหรับแฟนๆทุกท่านสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นก็คือหวย N3 นะครับ ท่านซื้อไว้ในราคา 20 บาท เลือกซื้อเอาตามอัธยาศัย จะได้มีลุ้น โชคลาภนะครับ อย่าไปลุ่มหลงกับ เว็บพนันต่างๆนะครับ ซึ่งมันผิดกฎหมายนะครับ หากท่านถูกมากแล้วท่านอาจจะไม่ได้รับรางวัล อาจจะถูกเบี้ยวถูกโกงกันได้ ซึ่งผมก็เคยโดนมาแล้วเป็นหลักล้านนะครับ เป็นบทเรียนได้เป็นอย่างดีนะครับ เมื่อหวย N3 ออกมานะครับ ก็ช่วยกันสนับสนุนสิ่งที่มันถูกกฎหมายนะครับ ขอให้ท่านรับไปพิจารณาด้วยนะครับ ต่อไปนี้ก็นำคัดจากผัง 120 ชุดนะครับ มาคัดเอาไว้นะครับ ที่ไม่ได้ถูกตัดออกไปนะครับ ก็คือ ดูได้ตามภาพนะครับ ซึ่งเป็นแนวทางเป็นอย่างดีสำหรับซื้อ สลาก N3 นะซึ่งถูกกฎหมายนะครับหรือซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อหวังถูกรางวัลที่ 1 ได้ด้วย ก็เลือกซื้อกันตามอัธยาศัยนะครับ ไม่ควรจะไปซื้อกับเว็บการพนันนะครับ ซึ่งมันไม่มั่นคง มีโอกาสถูกโกงถูกเบี้ยวได้อย่างแน่นอน ซึ่งผมก็เคยถูกเบี้ยวมาหลายล้านมาแล้ว เป็นบทเรียนได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมี ช่องทางเลือกใหม่นั่นก็คือสลาก N3 ก็ช่วยกันสนับสนุนสิ่งที่มันถูกกฎหมายนะครับ ซื้อกันแต่พอสมควรไม่เมา ให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านเป็นคนจนแล้วไม่ควรจะซื้อเลือกซื้อเอา ตามกำลังนะครับ ไม่ควรไปลุ่มหลงทุ่มเทนะครับ วันนี้เราคัดมาแล้วตามที่วงไว้นะครับ เป็นหน้าที่ของอาจารย์ พิมพ์ใจนะ ท่านบอกว่างวดนี้ ท่านบอกว่ามีเด่น3 8 9มาตัวหนึ่งผมก็ได้วงไว้ ที่มีเลข3ที่มีเลข8เลข9นะครับ เผื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลาก N3 ต่อไปนะครับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน เพื่อให้ท่านรับรู้ข้อมูล ไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ ขอให้แฟนๆทุกท่านจงโชคดีมีเงินแสนเงินล้านกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม